แซ่บเวอร์ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เลิกกองกันนะคะ ถ่ายทำคลิปวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังขับรถนะคะ พาพี่ณเดชน์กับพี่ยาย่าแล้วค่ะแล้วก็น้องมุกอีกคนหนึ่งนะคะน้องมุกลูกยาย่าคนสวยนะคะ มากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ พี่ณเดชน์บอกมือหน่อยจ้า ไปเลยจ้า let's go สวัสดีค่ะมาถึงแล้วนะคะ ร้านเดิมค่ะพี่ณเดชน์นั่งเลยนะคะพี่ยาย่านั่งเลยค่ะ นี่น้องมุกมาด้วยนะคะน้องมุกคนสวย
ขอตั้งเหมือนเดิม
ค่ะ แม่ค้าคนสวยเส้นเล็กไก่ให้พี่ณเดชน์หนึ่งถ้วยนะคะ
ใช่ไหม เกือบจะไม่ได้กินแล้ววันเนี้ย
ทำไมอะคะ
ดูน้ำแห้งแล้ว
ว้าย แม่ค้าขายดีนะคะทุกคนมากินกันได้นะจ๊ะกับคนสวยนะคะ นี่ ดูเตียนซะก่อนเตียนยุ่ยมากนะคะ <laughs> วันนี้พาพระเอกมาชัวร์ตัวหนึ่งวันนะคะ นี่ค่ะนะคะกำลังทำให้พระเอกเรานะคะ ใครอยู่ใกล้ๆก็มาทานได้นะคะโซนนคราชนะคะ พี่กบเขาเรียกเส้นหลังนะตรงเนี้ยเนาะ
อ่าใช่
น่าทานไหมคะทุกคนนี่ เกือบไม่ได้กินแล้วอะเนาะวันเนี้ย แต่ว่าเรามาเร็วแล้วนะยังไม่ทันเที่ยงเลย ได้แล้วค่ะพระเอกนี่ค่ะพี่ณเดชน์ค่ะ
ว้าว
ค่อยๆทานนะคะให้เย็นก่อนนะคะระวังปากพองนะจ๊ะ
ปากของได้ดี
ขอช่วยใบหนึ่งด้วยนะ
เป็นไงบ้างคะรสชาติอร่อยไหมคะ อร่อยอร่อยใส่หัวเหรอคะ อร่อยหรือไม่อร่อย
อร่อยยิ้วนะอร่อยยิ้วหนักไง
อร่อยค่ะ
รอปะ
ยาย่าค่ะยาย่าสั่งไปแล้วใช่ไหมยาย่า
สั่งแล้ว
สั่งแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูแม่ค้าคนสวยทำต่อนะคะทุกคน นี่ของยาย่าใช่ไหมคะ ยาย่าก็เล็กไก่นะคะ ได้แล้วค่ะของยาย่ายาย่านี่ค่ะ มองกล้องหน่อยค่ะเอ้ยน่ากินมากค่ะ อันนี้ของมดนะคะทุกคนมันก็ทานวุ้นเส้นเหมือนเดิมนะคะ เมนูลดความอ้วนนะจ๊ะ ไม่รู้ลดความอ้วนหรือเพิ่มความอ้วนกันแน่ <laughs> นี่ค่ะ น่ากินไหมคะทุกคน
ว้าว
ขอบคุณค่ะ อืมอร่อยไหมคะ พี่ยาย่า กินไม่พูดไม่จาเลยนะคะ
ไม่พูดหรอกค่ะ
เออ <laughs> เราขายไหนยาย่าโมโหหิวนะคะทุกคน
บอกว่าขี้บอแม่จะขี้แตก
เออ ใช่มุกพูดถูก อื
ไม่ได้
ม นี่ค่ะของมดนะคะ เรามากินกันเลยจ้า
ทีเดียวฟองอ่ะ
นี่สุดซานเลยนะคะณเดชน์เรา
ไม่ว่าไม่บดทิชชู่อ่ะ ชู่ก็มี แม่หนูขอน้ำแกงหนูอยากกินน้ำแกง
ดูค่ะมันเผ็ด
มาค่ะ
ใส่พริกละน้อยอ่ะ
ใส่น้อยเดียวแหละเผ็ดไม่ใช่หรอ
ดูสิพี่มดหนูกินพริกด้วย
เก่งมากเลยค่ะ
หนูชิมดูก่อนจีประเวท
เส้นนุ่มๆนะคะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มาชิมกันเลย
ขอมากินกันเลยเหรอ
เอา
ให้ดูน่องนะคะ
อันใหญ่ ยังเหลือน่องอยู่
สุดยอด
ใส่น่องมันจะรู้ละ ไอ้บอมมึงกินน้ำบ่อยยังวะไม่ใส่ ไหน ไม่เผ็ดแล้วนะ แต่น้ำตาจะหมดซอสหมดไอ้นี่เลย
หมดแล้วนะคะทุกคนพี่เดชก็ว่าตะแคงชามเลยนะคะ เห็นไหม อิ่มยังคะพี่เดช อิ่มแล้วเนาะหมดแล้วนะคะพี่เดชดูชามพี่เดชก่อน
ยังไม่หมดเลย
นี่ของน้องมุกนะคะน้องมุกกินใหญ่เลย ส่วนพี่ยาย่าหมดแล้วค่ะ หมดชามแล้วค่ะ ของมันก็หมดแล้วนะคะเหลือกระดูกหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวแทะกระดูกเล่นให้หมดเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อิ่มแล้วนะคะ ทุกคนณเดชน์อิ่มแล้วใช่ไหม หันไปดูกล้องเลยค่ะ อิ่มแล้วใช่ไหมคะ อิ่มแล้วไปค่ะกลับบ้านได้ค่ะทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ จะพาณเดชน์ไปกินอะไรต่อ อย่าลืมติดตามดูกันด้วยนะคะ บ๊ายบายณเดชน์บ๊ายบายเลยค่ะ ไป
เมื่อคืนเขา
ยาย่าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย